สวัสดีครับ ชี้ชัดหมัดมวย by แซมซั่นมวยมัน วันนี้เราก็จะพากันไปดูในศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยสอง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามมวยเวทีลุมพินี เริ่มชกกันตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจุดสามศูนย์ เป็นต้นไป ถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับ โดยทั้งหมดนะครับผมวันนี้แซมซั่นก็จะหยิบยกมาให้ชมกันถึง เก้า คู่ เก้า คู่เน้นๆ เก้า คู่เด็ดๆ เก้า คู่จังๆ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้มีข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการเชียร์ และก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวย แซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวที ทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยนะครับ ที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืม at sign ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลาเดี๋ยวแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่แรกกันต่อเลย คู่ที่หนึ่งนะครับแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่ที่สี่ของรายการ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างโปสิทธิ์ไทยแลนด์หรือปอปัสกวนปะทะกับทาคุมะโอตะปะทะกันในพิกัด catchweight รุ่น หนึ่งร้อย ไม่เกิน ยี่สิบหก ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมปอปาสกัวหรือว่าปอสิทธิ์ไทยแลนด์นักชกจากแดนกระทิงดุวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์ไทยแลนด์มวยไทยยิม แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยหมัด บูดุดัน เดินติดประชิดตัวตลอดเลยนะครับผมขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วย สู้ได้ทั้งวงนอกและวงในเลยนะครับผมสำหรับเจ้าโปสิทธิ์ไทยแลนด์เห็นแกเป็นฝรั่งแบบนี้แกเรียนมวยไทยมาอย่างลึกซึ้งเข้าถึงแก่นเลย หัวจิตหัวใจใหญ่เกินร้อยด้วยนะครับผมตั้งแต่แกเข้ามาต่อยในวัน แกเสริมหมัดเสริมศอกบอกได้เลยว่าครบเครื่องดีจริงๆสำหรับเจ้าโปสิทธิ์ไทยแลนด์เปิดตัวในวันไฟแรกก็ชนะน็อกยกหนึ่งมาได้อย่างสวยงามเลยนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้ไฟที่สองแกจะทำฟอร์มได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับเจ้าโปสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าเจ้าปอปาสกวน แล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับทาคุมะโอตะ นักชกจากแดนปลาดิบวัย ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายชินโกะมวยไทยยิม แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยบูประเภทกล้าแลกกล้าสวนกล้าลุย โดนยังไงทอนไปอย่างนั้นเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้หมัดแม่นหมัดคมออกหมัดได้ดีเลยอยากมีลูกบูทรหดอดทนด้วย แต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือ วงในแกยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ มีลูกมั่วให้เราเห็นกันเป็นบ่อยครั้งนะครับผมสำหรับเจ้าทาคุมะโอตะสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวัน แกชนะมาสามไฟแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้น ฟอร์มช่วงหลังของแกก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะครับผมสำหรับเจ้าทาคุมะโอตะ ฟันธงนะครับสำหรับทัศนะสำหรับคู่นี้มองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าหยุดดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่โปสิทธิ์ไทยแลนด์อยู่นะครับผมผมมองแล้วว่าเจ้าโปสิทธิ์ไทยแลนด์เนี่ยมันจะสู้ได้ทั้งวงนอกและวงในเลย วันนี้มาตัวเล็กกว่าก็จริง แต่หัวจิตหัวใจดูเหมือนว่าจะดูใหญ่กว่าด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าโปสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าเจ้าปอปาสกวน วัดกันไปทีต่อทีความหนักความแรงทางโปกับดูเหมือนว่าจะดูดีกว่าด้วยเกาะติดคิดตังแน่นอนนะครับผมสำหรับคู่นี้เปิดหัวคู่แรกมาขอออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าแล้วกัน คู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าโปปาสกวนหรือว่าเจ้าโปสิทธิ์ไทยแลนด์ ไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับผมก็จะพากันไปดูในคู่ที่ห้าของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างรูดี้ดาซินวาปะทะกับเคนนันเบรามอฟปะทะกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยรูดี้ดาซินวานักชกชาวสกอตแลนด์วัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายวออุระชาแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทเดินได้ถอยเป็นตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้แม่นยำออกอาวุธได้หลากหลายครบเครื่องเหมือนกันเลยนะครับผมตัวนี้หมัดเท้าเข่าศอกแกออกได้สวยงามเลยความเป็นมวยก็ดูดีกว่าแน่นอนไม่หล่นไม่ร่วงก่อนท้ายๆปลายยกนี้ดูดีกว่าแน่นอนนะครับสำหรับเจ้ารูดี้ดาซินวาเปิดตัวในวันไฟแรกก็เปิดตัวเอาไว้ได้อย่างสวยงามเลยชนะคะแนนมาแบบเอกฉันท์ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะทำฟอร์มได้ดีเหมือนไฟที่แล้วได้หรือไม่สำหรับเจ้ารูดี้ดาซินวาแล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับเคนันเบรามอฟนักชกลูกครึ่งตุรกีอาเซอร์ไบจานอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายไทเกอร์มวยไทยแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยหมัดนะครับผมประเภทเข้าออกว่องไววิบวับจับทางยากหมัดหนักลุ้นน้ำนอกได้ตลอดเวลาเลยแต่ระบบป้องกันตัวยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไฟล่าสุดเปิดตัวในวันก็โดนลิคาโดบาโวซัดล่วงมาแล้วในยกที่หนึ่งนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้ไฟที่สองแกจะกลับมากู้ฟอร์มกู้ศรัทธาได้หรือไม่สำหรับเจ้าเคนันเบรามอฟทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่เจ้าเคนันเบรามอฟมากกว่าอยู่นะครับผมมองแล้วว่ามุมน้ำเงินเนี่ยไฟแรกมันจะเจอของหนักและหลับไวไปหน่อยเลยไม่ได้ปล่อยของว่ากันอย่างนั้นจริงๆชื่อเสียงเรียงนามของไอ้เจ้ามุมน้ำเงินเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะตึงเหมือนกันเลยนะครับผมส่วนไอ้แดงความเป็นมวยมันจะดูดีกว่าก็จริงแต่ผมมองว่าอาวุธและความหนักความแรงของไอ้แดงเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อายุอานามก็ดูว่ายังดูน้อยกว่ามุมน้ำเงินนะครับวันนี้วัดกันไปทีต่อทีมุมน้ำเงินน่าจะได้ลูกคมว่ากันอย่างนั้นคู่นี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมผมยังออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอเชียร์ไปทางเคนันเบรามอฟไปก่อนแล้วกันคู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมน้ำเงินนะครับผม ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่เอกภาคอินเตอร์ก็จะเป็นการพบกันระหว่างอิสราเอริกาโบโมกาวปะทะกับเนเรียรูบิโอปะทะกันในมวยไทยแคชเวทรุ่นหนึ่งร้อยไม่เกินสามปอนด์ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าหยุดดีคู่นี้ผมมองแล้วว่าอิสราเอลโบโมกาวเนี่ยฝีไม้ลายมือมันจะดูดีกว่าเยอะเลยกระดูกการผ่านมวยก็ดูเหมือนว่าจะผ่านมวยมามากกว่าเยอะเลยนะครับไม่หล่นไม่ร่วงผมก็มองแล้วว่าน่าจะแพ้ยากมุมน้ำเงินเนี่ยอายุมันก็เพียงยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นกระดูกการผ่านมวยก็ดูเหมือนว่ายังดูน้อยกว่าเยอะเลยนะครับผมไฟนี้ต้นๆหากต่อยอิสราเอลโบโมกาวไม่หล่นไม่ร่วงผมมองแล้วว่าน่าจะพลิกยากเลยคู่นี้ผมยังชอบไปที่ฝ่ายแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอเชียร์ไปทางอิสราเอริกาโบโมกาว ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่ เจ็ด ของรายการ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเนรมิตเอนนี่มวยไทยปะทะกับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพปะทะกันในมวยไทยรุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าเนรมิตเอนนี่มวยไทย นักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติกำธรแกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยบู๊ทรหดอดทนเลยนะครับผมเดินติดประชิดตัวตลอดขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วย ความเป็นมวยมันยังดูไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่หัวจิตหัวใจมันใหญ่เกินร้อยแน่นอนสำหรับเจ้าเนรมิตหมัดหนักแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเนรมิตเอนนี่มวยไทย ต้นต้นยกไม่หล่นก่อนนี้ท้ายๆปลายยกได้ลุ้นตลอด เปิดตัวในวันไฟแรกก็เปิดตัวเอาไว้ได้อย่างสวยงามเลย ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้ไฟที่สองที่เขาเข้ามาต่อยในวัน แกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับเจ้าเนรมิตเอนนี่มวยไทย แล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ นักชกจากเมืองลพบุรีอายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกเจ้าพ่อคุ้มพักกันสำหรับเจ้าเพชรป่าศักดิ์กางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยเข่าในอาชีพ ประเภทบุกบูสู้ดีเลยนะครับผมเดินติดประชิดตัวตลอด ขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วย ไอ้มวยตัวนี้ฟอร์มช่วงหลังก่อนที่แกจะเข้ามาต่อยในวัน แกก็เสริมหมัดเสริมศอกบอกได้เลยว่าครบเครื่องดีจริง ๆ ปัจจุบันน่าจับตามองเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรป่าศักดิ์สี่ไฟต์หลังก่อนที่แกจะเข้ามาต่อยในวัน แกชนะไปถึง สาม ไฟต์แพ้เพียงไฟต์เดียวเท่านั้นก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเปิดตัวในวันไฟต์แรกแกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีขนาดไหน ฟันธงนะครับผมทัศนะสำหรับคู่นี้มองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ผมมองแล้วว่ามุมน้ำเงินเนี่ยฝีไม้ลายมือมันจะดูดีกว่าเยอะเลย สู้ได้ทั้งวงนอกและวงใน จะเสียเปรียบก็เสียเปรียบอย่างเดียวก็คือเจ้าเพชรป่าสักแกยังไม่เคยใส่นวมเล็กมาสักครั้งเลยนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้มาใส่นวมเล็กไฟแรกจะถูกสเปคแกหรือไม่สำหรับเจ้าเพชรป่าสักยังไงคู่นี้ก็ขอออกเชียร์ไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดี ไม่หล่นไม่ร่วงก็มองแล้วว่าน่าจะแพ้ยากนะครับสำหรับเจ้าเพชรป่าสัก ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่ แปด ของรายการ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างร็อกกี้แกงการูมวยไทยปะทะกับถางฉีชินปะทะกันในมวยไทยแคชเวทรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าร็อกกี้แกงการูมวยไทย นักชกจากกาญจนบุรีอายุ สิบแปด ปี แกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยบูรอบจัดจ้านเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ออกอาวุธได้แคล่วคล่องว่องไววิบวับจับทางยาก สเต็ป footwork แกดีเลยอะเจ้าร็อกกี้เข้าถึงติดประชิดตัวยากออกอาวุธได้หลากหลายใจเกินร้อยด้วยนะครับวันนี้มาใส่นวมเล็กก็ดูแล้วว่าทรงแกเนี่ยน่าจะถูกสเปคกับนวมเล็กเหมือนกัน มาเปิดตัวในวันไฟต์แรกก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าเขาจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าร็อกกี้แกงกาลูมวยไทยสี่ไฟต์หลังเจ้าร็อกกี้แกงกาลูมวยไทยแกก็ชนะมาสองไฟต์แพ้สองไฟต์ฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะครับผมสำหรับเจ้าร็อกกี้แกงกาลูมวยไทยแล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับถังฉีชิน นักชกจากแดนมังกรวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยหมัด ประเภทหมัดเคลี้ยงควายเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เชิงไม่สนชนลูกเดียว ออกหมัดได้น่ากลัวเลยอะสำหรับเจ้าถังฉีชิน ดื้อตื้อไม่เลิกไม่หมดไม่ยุบนี่แกไม่เลิกเดินเลยนะครับผมสำหรับเจ้าถังฉีชิน ปัจจุบันตั้งแต่เข้ามาซ้อมใน พี เค แม่เหมือนกับว่าชั้นเชิงจะดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับเจ้าถังฉีชิน เปิดตัวในวันไฟแรกก็เปิดตัวเอาไว้ได้ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ ก็เรียกได้ว่าต่อยไม่โดนเลยนะครับผมไฟนี้เป็นไฟที่สองก็ต้องมาดูกันนะครับว่าแกจะทำไฟทำฟอร์มได้ดีกว่าเดิมหรือไม่สำหรับเจ้าถังฉีชิน ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่นักชกจีนมากกว่าอยู่นะครับผมดูความหนักความแรงของเจ้าถังฉีชินเนี่ยวัดกันไปทีต่อทีมุมน้ำเงินมันก็จะดูดีกว่าเยอะเลยท่านมวยดูเหมือนว่าจะทรหดอดทนมากกว่าเยอะด้วยแล้วไอ้แดงเนี่ยนะครับผมอายุอานามการผ่านมวยมันยังดูเหมือนว่าจะผ่านมวยมาน้อยดูเหมือนว่ายังผ่านมวยมาไม่ค่อยเท่าไรวันนี้มาใส่นวมเล็กก็ไม่รู้ว่าหัวจิตหัวใจแกจะมาดีขนาดไหนนะครับผมสำหรับเจ้าร็อกกี้เกงกาลูมวยไทยคู่ที่แปดของรายการยังไงก็ขอออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าแล้วกันคู่นี้ลุ้นหมัดนับนอกของมุมน้ำเงินไป ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่เก้าของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างปะทะกับเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกลปะทะกันในพิกัดมวยไทยแคชเวทรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างนักชกจากเชียงใหม่วัย ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายสอยิ่งเจริญการช่างแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องบู๊ได้สนุกสนานเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้สู้ได้ทั้งวงนอกและวงในท่านมวยแข็งแกร่งแข็งแรงเลยอะปลายปลายท้ายยกไม่หมดไม่ยุบไม่ย่นง่ายๆด้วยอาวุธหนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมสำหรับเจ้ากอไผ่หมัดหนักลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาทรงมวยแกสวยงามเลยตั้งแต่แกเข้ามาต่อยในวันและใส่นวมเล็กก็ดูเหมือนว่าจะถูกสเปคแกดีจริงๆสำหรับเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างเปิดตัวในวันไฟแรกก็ชนะน็อกมาได้อย่างสวยงามเลยก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้ไฟที่สองแกจะทำฟอร์มได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างแล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าปืนใหญ่เกียรติกล้องเกรียงไกรนักชกจากชัยภูมิอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติก้องเกรียงไกรแกเป็นมวยขวามวยเข่าบุกบูสู้ดีเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เดินติดประชิดตัวตลอดหมัดศอกแกออกได้แม่นยำเลยตั้งรับจับทางรอดักรอสวนก็ดีด้วยต้นต้นยกไม่หล่นก่อนท้ายๆปลายยกได้ลุ้นตลอดเลยนะครับผมสำหรับเจ้าปืนใหญ่ฟอร์มช่วงหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยสามไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในรายการ แอล ดับเบิลยู ซี Super Champ แกชนะน็อกมาทั้งสามไฟเลยนะครับแม่เรียกได้ว่าฟอร์มน่าจับตาดีจริงๆก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้มาเปิดตัวในวันไฟแรกแกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกร ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่เจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างมากกว่าอยู่นะครับผมดูแล้วว่าทรงมวยของเจ้ากอไผ่เนี่ยมันจะเหมือนกับเจ้าไม้ซางคำเปียบเลยคือหากไม่เจอคู่ชกที่อาวุธหนักๆและออกอาวุธแม่นๆผมดูแล้วว่าแกน่าจะแพ้ยากไอประเภทยึกยักล่อหลอกแล้วค่อยออกอาวุธมายืนคุมชั้นคุมเชิงบอกได้เลยนะครับผมว่าเสร็จกอไผ่กันมาหลายคนแล้วแล้ววันนี้เนี่ยเจ้าปืนใหญ่แกมาใส่นวมเล็กเป็นไฟแรกความถนัดทางด้านกติกาก็ดูเหมือนว่าทางด้านกอไผ่น่าจะดูดีกว่าด้วยคู่ที่เก้าของรายการนะครับผมยังไงผมก็ขอเชียร์ไปทางมุมแดงมากกว่าแล้วกันคู่นี้กดมุมแดงแล้วก็กดไม่ครบยกไป ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่รองน้องคู่เอกก็จะเป็นการพบกันระหว่างเด็ดดวงเล็กวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ปะทะกับเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนปะทะกันในมวยไทยรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าเด็ดดวงเล็กวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นักชกจากขอนแก่นวัย ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ด เก้าสิบเก้า แกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางรอดับปะทะจังหวะสองได้เก่งเลยเตะซ้ายหน้าขวาดีเลยนะครับผมหลักเหลี่ยมชั้นเชิงไม่ธรรมดาแข้งซ้ายขวาแกออกได้ว่องไวไม่ค่อยแพ้มวยฝีมือด้วยกันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าเด็ดดวงเล็กต้นต้นยกไม่หล่นก่อนนี่กินเขาอย่างเหมือนกันเลยอะท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบไม่ย่นง่ายๆด้วยแปดไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันแกชนะไปถึงห้าไฟแพ้เพียงสามไฟเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับสำหรับเจ้าเด็ดดวงเล็กก็ต้องรีบกลับมาทำไฟทำฟอร์มนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนักชกจากบุรีรัมย์วัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายอันสุขุมวิทแกเป็นมวยซ้ายแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหมือนกันเลยอะสำหรับเจ้าเพชรทองหล่อยืนระยะได้ดีเลยนะครับผมชิงออกชิงทำได้แม่นยำด้วยออกอาวุธได้หลากหลายสายตาดีประเภทเร็วคล่องว่องไววิบวับจับทางยากเหมือนกันชกได้ตุกติกมีลูกจุกจิกมากมายเก๋าเลยอะตัวนี้เดินติดประชิดตัวไม่ถึงก็บอกได้เลยนะครับผมว่าออกทะเลกันมาหลายคนแล้วสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันแกก็ชนะไปถึงสามไฟแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังของเพชรทองหล่อเพชรสุขุมวิทเพชรอะไรเนี่ยเจ้าเพชรสุขุมวิทเอ้ยเจ้าเพชรทองหล่อนะครับผมก็อยู่ในช่วงที่ดีเลยแม่บอกได้เลยนะครับผมว่าเพิ่งมาสะดุดแพ้ในไฟล่าสุดให้กับนักรบเพียงไฟเดียวเท่านั้นก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะกลับมากู้ศรัทธาได้หรือไม่สำหรับเจ้าเพชรทองหล่อมวยฝีมือเจอมวยฝีมือนะครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องมาดูกันแล้วว่าใครจะหลุดใครจะหลวมมากกว่ากันฟันธงนะครับทัศนะสำหรับคู่นี้มองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังชอบไปที่กระดูกการผ่านมวยแล้วก็แข้งซ้ายของเจ้าเพชรทองหล่อมากกว่าอยู่นะครับฝีมือเจอฝีมือผมมองแล้วว่าอาจจะดูพอๆกันแต่เพชรทองหล่อเนี่ยมันจะได้เปรียบเรื่องพลังหมัดและก็กระดูกมวยที่ผ่านมวยมามากกว่าผ่านมวยดีๆมามากกว่าเยอะนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรทองหล่อหากไฟนี้ทำการบ้านมาดี ดีเก็บกันและบังอาวุธไปเรื่อยๆไม่พลาดท่าไปโดนอาวุธหนักๆแรงๆของเจ้าเด็ดดวงเล็กผมก็มองแล้วว่าไฟนี้เจ้าเพชรทองหล่อมันน่าจะดูดีกว่าเยอะเลยไฟล่าสุดเจ้าเด็ดดวงเล็กเนี่ยมันก็เพิ่งแพ้น็อกมาด้วยแม่บอกได้เลยนะครับผมว่าคนแพ้น็อกมาสภาพจิตใจมันยังไม่เต็มร้อยแน่นอนคู่นี้นะครับผมยังไงผมก็ยังออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอกัดฟันเชียร์ไปทางรุ่นพี่อย่างเจ้าเพชรทองหล่อ ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างแรมบ้องสอเถระพัฒน์ปะทะกับป้อมเพชรพานทองยิมปะทะกันในมวยไทยแคชเวทรุ่นหนึ่งร้อยไม่เกินสามสิบปอนด์สำหรับฝ่ายแดงแรมบ้องสอเถระพัฒน์นักชกจากหลีลำพูนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกสวนมวยไทยแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยบูทรหดอดทนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าแรมบ้องเดินติดประชิดตัวตลอดเลยอะประเภทกล้าแลกกล้าสวนกล้าลุยขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยทรงมวยอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แต่หัวจิตหัวใจใหญ่เกินร้อยแน่นอนประเภทถอดเกียร์ถอยหลังเก็บเอาไว้ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าแรมบ้องสอเถระพัฒน์อาวุธหนักลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาชกในวันมาแล้วสิบไฟแกชนะไปถึงแปดไฟแพ้เพียงสองไฟเท่านั้นเจ็ดไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันแกยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับผมสำหรับเจ้าแรมบ้องสอเถระพัฒน์ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะทำสถิติชนะกันติดต่อกันเป็นไฟที่แปดได้หรือไม่สำหรับเจ้าแรมบ้องสอเถระพัฒน์แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับป้อมเพชรพานทองยิมนักชกจากบุรีรัมย์วัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยบู๊ผสมฝีมืออาวุธหนักอาวุธคมทุกลูกเลยอะสำหรับเจ้าป้อมเพชรฝีไม้ลายมือดีประเภทเดินได้ถอยเป็นสายตาว่องไวนะครับผมวิบวับจับทางยากบูบุญได้สู้ได้สนุกสนานเลยอะไม่หมดไม่ยุบนี่กินเขาอย่างเหมือนกันต้นต้นยกไม่หล่นก่อนนี่ท้ายๆปลายยกได้ลุ้นตลอดเจ็ดไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันแกชนะมาสี่ไฟแพ้เพียงสามไฟเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ก็อยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะครับสำหรับเจ้าป้อมเพชรก็ต้องรีบกลับมาทำไฟทำฟอร์มเพื่อเรียกศรัทธานะครับผมมวยบูเจอกับมวยบูเลยนะสำหรับคู่นี้ออกอาวุธได้หนักแรงดีเหมือนกันทั้งคู่ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าใครหลุดใครหลวมใครจะล่วงก่อนกันทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกบูทรหดอดทนของเจ้าแรมบ้องมากกว่าอยู่นะทรงมวยอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามสู้เจ้าป้อมเพชรสักเท่าไหร่แต่ความหนักความแรงวัดกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่าทางแรมบ้องมันน่าจะดูดีกว่าเยอะเลยช่วงหลังป้อมเพชรเนี่ยเวลามันโดนอาวุธหนักๆเวลามันโดนอาวุธแรงๆมันก็ดูเหมือนว่าจะยืนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่โดนหนักๆแล้วมีอาการนะครับหากไฟนี้เจ้าป้อมเพชรมาบวกมาแลกผมก็มองแล้วว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีแต่ถ้าหากป้อมเพชรอยากจะชนะป้อมเพชรต้องใช้ความไว หนีหมัดของเจ้าแรมบ้องให้ออกครับผมขยันออกขยันโต้ขยันทำไปเรื่อยๆก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะไปได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับเจ้าป้อมเพชรแต่ถ้าหากไฟนี้เจ้าป้อมเพชรหนีหมัดไม่ออกบอกได้เลยนะครับผมว่ามีสิทธิ์ที่จะหงายปางงางแน่นอนแต่ยังไงคู่นี้แซมซั่นก็ขอออกชอบไปทางมวยบูดุดันอย่างเจ้าแรมบ้องสอเทรพัฒน์มากกว่าแล้วกันคู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมแดงซื้อหมัดลุ้นนับน็อกของเจ้าแรมบ้องสอเทรพัฒน์ไป ก็จบไปแล้วนะครับครบถ้วนกระบวนความทัศนะประจำศึกวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยสองหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวยแซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไรสั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยนะครับที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืม แอดไซน์ด้านหน้าหรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ